วันนี้ไม่ค่อยมีคนเดินเลยอะตลาดเนี้ย
พี่
เย็นแล้วดูสิ แล้วฝนก็ตั้งเค้ามาแล้ว ก็เลยอยากจะกลับบ้านไวนะคะคุณนาย
ก็รู้นี่
ค่ะ
ถ้างั้นก็ปฏิบัติมาตามภารกิจที่เราเคยทำกันทุกวันจำได้มะมะอืม อืม
ฉัน วันนี้ฉันไม่มีอ่ะ มีแค่นี้เองอะ
ฮะ นี่ อย่าบอกนะว่าวันนี้ไม่มีเงินจะจ่ายนะ
พอดีลูกสาวฉันมาเอาไปหมดแล้ว
ไม่ได้กฎต้องเป็นกฎถ้าวันนี้แม่หวานไม่มีเงินจะจ่าย จะทำยังไงดีเนาะ โอ้หนูดีจะทำยังไงดีจ๊ะ
พรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงตรง เป็นอันสิ้นสุดของสัญญาเช่า
คุณนาย
ส่วนค่ามัดจำนั่นนะ จะถูกหักหนึ่งเดือน ส่วนอีกเดือนหนึ่งนะ เดือนหน้าค่อยมาเคลียร์กันเหลือเท่าไหร่ก็เอาไปแต่ก็ไม่เหลือหรอกนะ <laughs> อ่ะ พรุ่งนี้บ่ายโมง ทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยนะเพราะคนเช่าบ้านใหม่น่ะเขาจะเข้ามาอยู่
บ้านเหรอ
ไปกันเถอะจ้าหนูนิด ฝนน่ะตั้งเขามาแล้วอากาศก็ดีดี โรแมนติกออก ไปทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่า พูดแล้วก็เปรี้ยวปาก
ได้จ้าได้จ้า อืม
น่ารักจริงๆเลยไปไปกัน
อ่ะลูกเดี๋ยวไปไหนมา
อืม
แล้วนี่ถุงอะไรอ่ะ
เงินในกระปุกของหนูจ้ะแม่
อืม ลูกเดินไปเดินมานี่ไม่เหนื่อยเลยเหรอลูกฮะ
ถ้าตั้งใจทำอ่ะ มันไม่เหนื่อยหรอกค่ะแม่
อืม <laughs> แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะลูก ในขณะที่คนอื่น เขากระเสือกกระสนวุ่นวายกัน ลูกเองก็ต้องกระตือรือร้น เพื่อที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางให้ได้ ถึงแม้ว่าจะต้องตาย เราก็จะไม่เสียใจ ถึงแม้ว่าจะต้องแพ้ เราก็แพ้อย่างมีศักดิ์ศรีลูก ลูกจำไว้นะ ศัตรูมันไม่ได้มาจากภายนอก มันมาจากภายในตัวเรา
แม่เก่งจังเลย หนูรักแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ เออ แม่ แม่เก็บไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูจะไปทำงานหาเงินมาช่วยแม่อีก
ทำงานอะไรเหรอลูก
ก็ขายพวงมาลัยตามสี่แยกไฟแดงไงจ๊ะแม่
ขอบใจนะลูก อืม
เอาพวงมาลัยไหมคะ
พวงเท่าไหร่จ้า
หนึ่งพวงยี่สิบ สองพวงสามสิบค่ะ
เอาสองพวงจ้ะ อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไฟเขียว
เฮ้ยขวัญเดือนเตียเตียขวัญเดือนถูกรถชน
เฮ้ย อาเดือนถูกรถชนเหรอ
ขวัญเหรอ
เอ้ย
ลูกแม่ ลูก ลูกแม่ ลูกแม่ ลูกทำไมไม่พูดทำไมต้องจากแม่ไป ลูกแม่ ทำไมต้องเอาลูกฉันไปด้วย ช่วยลูกฉันได้ไหม ช่วยลูกฉันที ตื่นขึ้นมาสิลูก
หักขวัญเอ้ย หรือไม่น่าจะอายุสั้นเลย
ขวัญเดือนลูกแม่
แล้วน้องขวัญเดือนละจ้ะแม่
น้องตายแล้ว
อะไรนะ ขวัญเดือนตายแล้วเหรอ
น้องตายแล้ว
ไม่จริงใช่ไหมแม่ มันไม่จริงใช่ไหมแม่
แม่ไม่มีที่อยู่ แม่อยู่ที่นี่ได้ไหม
ขวัญเดือน แม่ แม่อย่าร้องไห้ไปเลยนะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่อยู่กับหนูที่นี่ แม่
ทำอะไรวะไม่ยอมเปิดเนี่ย ทำอะไรอยู่เนี่ยเพิ่งมาเปิด รู้ไหมว่าหิวเนี่ยข้างในมีอะไรกินบ้าง
เบาๆหน่อยได้ไหม แม่นอนอยู่ข้างใน
ฮะ แม่อยู่ข้างในเหรอหมายความว่าไงเนี่ย
ก็หมายความว่าแม่เขาจะมาอยู่ที่นี่ยังไงล่ะ
มิน่า ทั้งม้าทั้งบอลทั้งมวยโดนแดกหมดเพราะมีตัว แม่แล้วยังไงอะ แม่แล้วมีเงินปะล่ะ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าห้องอะ
เดี๋ยวอีกสองวันอ่ะฉันกับแม่จะไปหาที่อยู่ใหม่เอง
งั้นก็เชิญอยู่กันไปสองคน
แม่เป็นอะไรอะจ๊ะ แม่ยังมีหนูอยู่นะ แม่หนาวหรือเปล่าอะ แม่ร้องไห้ทำไมอะจ๊ะ
ไม่หรอก
แม่ อย่าคิดมากนะ
นอนเถอะลูก นอน นอนให้หลับนะลูก แม่ไม่ได้เป็นอะไรเลย ไปนอนเถอะลูกนะนอน
แม่ แม่อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าจ๊ะ
นี่พี่ชาญชัยเป็นไรหรือเปล่าคะ ตัวก็ไม่ร้อนนี่คะ
หมูหวาน มีอะไรให้พี่ทำไหมครับ
พี่ชาญชัย พี่คิดเรื่องอื่นบ้างได้ไหมคะ คิดแต่เรื่องงานกับงานอะ
พี่คิดถึงแม่ ไม่รู้ว่าป่านนี้ท่านจะเป็นยังไงบ้าง
แม่พี่กับน้องพี่น่าจะสบายดีนะ เห็นพี่ส่งเงินเดือนให้ทุกเดือนเลย
พี่กะว่าจะไปกรุงเทพอะ จะไปสักสองสามวัน
ดีเหมือนกัน หวานกำลังอยากลงไปเที่ยวกรุงเทพ ไปด้วยคนนะ นะนะ
นี่ไอ้เบิร์ตไปกับฉันอยู่นี้
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ฮู้
นี่แม่ฉันหายไปแล้วนะ
แม่แกจะหายไปไหนก็เรื่องของแกดิ อยู่ไปก็พากันซวย
ไอ้เบิร์ตมึงหยุดเลยนะพับปากหมาๆของมึงแน่เลย ออกไปตามหาแม่กับฉันเดี๋ยวนี้
อะไรวะโว้ย แล้วถ้าฉันไม่ไปอ่ะ